หวานมดไต่เบสตงตง เสิร์ฟช็อตฟิน ครบรอบหนึ่งปีที่เจอกัน ปลูกต้นรักกันพักใหญ่และสาดความหวานไม่แผ่วจริงๆสำหรับคู่รักของเบสรัศวนีกับตงตงเดอะสตาร์ล่าสุดเบสตงตงนั้นพร้อมใจกันโพสต์ภาพหวานครบรอบหนึ่งปีที่ได้เจอกันโดยสาวเบสนั้นได้เผยว่า Anniversary one year ครบรอบหนึ่งปีที่เราเจอกันขอบคุณนะคะที่ทำให้มีวันนี้ พระเอกละครของหนูหนูรักพี่นะ ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะคะ อยู่ด้วยกันกันไปนานๆ ขณะที่ตงตงเองก็หวานฉ่ำไม่แพ้กันครบรอบ one year ที่รู้จักกัน ศูนย์แปด สองพันสิบสอง อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆ เราจะเติมศูนย์หลังเลขหนึ่งไปด้วยกัน ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะครับ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้จนถึงทุกวันนี้ อยู่ด้วยกันไปนานๆเลยนะครับ